มัน
One day with me.
กำลังจะ Happy Birthday นะคะ
โอ้ขอบคุณนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ไม่ใช่มันต้องอวยพร
มาออนตรง
เริ่มต้นวันด้วยฟิตเนสนะครับ วันนี้เป็นวันเล่นอก หลังจากเล่นอกเสร็จก็ยืดเส้นเตรียม chin up ปิดท้ายเช้าวันนี้กับการออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็มาล้างหน้าก่อนอาบน้ำด้วย cleansing oil เหมือนเดิม อาบน้ำล้างหน้าสระผมเรียบร้อยก็ได้เวลาแต่งตัวแล้วครับ วันนี้มีไปหลายที่ก่อนไปกองถ่ายทิชาตอนกลางคืน ก็เลยใส่กางเกงยีนเสื้อกล้าม และเดี๋ยวมีเสื้อนอกอีกตัวหนึ่งทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยออกจากบ้านกัน แวะไปร้านชานมก่อนที่แรก เป็นร้านประจำที่กินมานาน วันนี้ออกกองถึงดึกก็เลยมาซื้อเสบียงตุนสักหน่อย แล้วก็เลยแวะจัดมื้อเช้าต่อเลย เริ่มต้นวันด้วยหม้อไฟเนื้อ อ่า ฟินงานแรกของเราวันนี้เริ่มต้นกันที่ตึกแกรมมี่ฝ่ารถติดบนถนนอโศกก็มาแต่งหน้าทำผม เป็นการมาถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์เรื่องทิชา คือคนอื่นๆเขามาถ่ายกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าละอัครรัตมาคิวสุดท้าย คนสุดท้ายเหงาเลย ไปดูบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์และโปรโมทซีรีส์กัน